สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านรีวิวปิดการขาย สอง รายการนะคะ เริ่มที่รายการแรกเป็นหางตัดหญ้าใหม่จากค่ายนาซ่านะคะ ขนาด หนึ่ง เมตรนะคะ อันนี้ลูกค้าจากอำเภอขานุวรรักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชรของเรานะคะ เดินทางมาสั่งซื้อซื้อสินค้าที่ร้านของเรานะคะ เดินทางมารับสินค้าเองนะคะ ตัดหญ้าใหม่นาซ่าหนึ่งเมตรนะคะ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะ ใส่รถขนาด ยี่สิบ แรงนะคะ ยี่สิบ แรงขึ้นนะคะ นี่นะคะ ตัดหญ้าใหม่จากค่ายนาซ่านะคะ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ลูกค้าจากอำเภอขานุ จังหวัดกำแพงเพชรของเรานี่นะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านของเราเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งนะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ ร้านชาญชัยแท็กเตอร์ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจอุดหนุนสินค้าจากร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะ แล้วก็มาเริ่มที่รายการที่สองนะคะ รายการที่สองเป็นโครงลิงลมนะคะ สามเกียร์ ราคาเบาๆนะคะ ราคาเพียง เก้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เก้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้น ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ สีสันสวยงามนะคะ เก้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้น โครงลิงลมสามเกียร์นะคะ ลูกค้าจากอำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ลูกค้าจากอำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านของเราเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดสินค้า มีทั้งอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่ง รถไถเดินตามมือสองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ จะมาดูสินค้าตัวจริงปักหมุดใน จี พี เอส ได้เลยนะคะ ชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ราคาเบาๆไม่ถึงหมื่นนะคะ เก้าพันแปดร้อย บาทนะคะ กับโครงลิงลมลิงลมสามเกียร์นะคะ ลูกค้า ลูกค้าลานกระบือกำแพงเพชรนะคะ นี่นะคะ สวยๆตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานสีสันสวยงามเลยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจอุดหนุนสินค้าจากร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ